สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจในการปลูกองุ่นนะครับ ที่ปลูกไม่มาก วันนี้ผมจะพามาดู ผลที่ได้จากการพรุนกิ่งของผมนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาหกห้า ที่ผ่านมานี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก ผ่านมา สิบหก สิบเจ็ด วันนะครับ จะให้ดูผลว่าหลังจากที่พรุนมาแล้วเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งต้นองุ่นที่พรุนต้นนี้นะครับ ก็คือพันธุ์ไซมัสแคทนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผ่านมาแล้ว สิบหก วันนะครับ ตัวนี้ช่อนี้ก็ออกเยอะพอสมควรนะครับ แต่อีกสักหน่อยก็คงได้คัดกิ่งเพื่อทำการไว้ต่อไปนะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็พอจะให้เห็นช่อดอกออกมาบ้างนะครับ แต่ว่ามองดูแล้วก็คือส่วนใหญ่จะไม่มี จะไม่มีช่อออกมานะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกสักประมาณผ่านไป ยี่สิบ วันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ออกเยอะอยู่ คงจะได้คัดช่อไว้นะครับ นี่นะ พวกที่ยังไม่ออกก็มีนะครับ ที่เริ่มทยอยออก พวกนี้ที่ออกมาเนี่ยก็คือ คุณได้ประมาณ สิบ วันนะครับ ก็ ก็แตก แตกยอดออกมาแล้วนะครับ ออกมาให้เห็น ส่วนฝั่งนี้นะครับ เพิ่งจะทยอยแตกยอดออกมา อาจจะเป็นที่ว่าผมเลี้ยงกิ่งไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ เลยทำให้มัน เช่นบางกิ่งนี้ก็ไม่ออกครับ เดี๋ยวก็คงต้องหาวิธีแก้ต่อไปว่าถ้ามันไม่ออกจะทำยังไงนะครับ อาจจะได้ทำการ รีเซ็ต รีเซ็ตตัวกิ่ง กิ่งอาร์มนี่ใหม่นะครับ เพื่อเลี้ยงเลี้ยงกิ่งใหม่นะ แต่ว่าดูก่อนนะครับว่า เออ พวกที่มันออกช่อมาเนี่ย มีช่อดอกออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็จะทำการเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ดูนะ เก็บไว้ศึกษาต่อไปนะครับ เอาไว้เป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงกิ่งต่อไปในต้นต่อไปนะครับ สังเกตของผมนะครับ กิ่งที่ออกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น กิ่งที่ อยู่ ปลายๆของ กิ่งอาร์มนะครับ อาจจะเป็นที่ว่า กิ่งพวกเนี้ย กิ่งที่อยู่ปลายๆพวกนี้นะครับ มันไม่แก่มากนะครับ อันนี้ข้อสันนิษฐานนะครับ กิ่งที่ออกแรกๆเนี่ย เออ เป็นกิ่งที่แก่แก่มากๆ อาจจะมีผลก็ได้ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ทำให้ ตาพวกนี้นะมันเหี่ยวไปนะครับ มันไม่ออกนะครับ ฝั่งนี้จะออกช้ามากนะครับ แต่ถ้าฝั่งนี้ก็คือ อ่า มันอยู่ที่ตรง ตามันแล้วครับ ตามสมบูรณ์ จึงทำให้ประมาณสัก สิบวันก็เห็นแตก แตกเป็นยอดออกมานะ ตัวนี้กำลังเป็น ช่อดอกออกมานะ ลุ้นว่ามันจะ มันจะใหญ่ขนาดไหน สำหรับต้นนี้นะครับ ก็ ต้องลุ้นแล้วว่า มันจะสามารถให้ ผลผลิตสักกี่พวงนะครับ ก็คือ ถ้าได้สักสี่ห้าพวงนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็คงจะเก็บไว้ก่อนนะครับ งวดหน้าก็อาจจะ ทำการ รีเซ็ตกิ่งใหม่หรือ ผมบำรุงใหม่นะครับ บำรุงต้นใหม่ นี่บำรุงให้ดีๆเลยก็น่าจะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ องุ่นพันธุ์ดีที่เสียบยอด ที่เป็นองุ่นตอป่านะครับ ที่เสียบยอดไว้ ได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ กำลังจะเลี้ยง ในกิ่งหนึ่งที่ก็ ทำการเสียบยอดใหม่นะครับ นี่เสียบได้ยังไม่ถึงประมาณ สามสี่ วันนะครับ เดี๋ยวดู นี่กำลังเลื้อยสวยนี่กำลังจะเลี้ยงไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะ มีแค่ประมาณนี้นะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ส่วน อี พี หน้าผมจะ พาไปดูพุนองุ่น อีกสองต้นที่อยู่หลังบ้านนะครับ ตัวนั้นจะเป็น องุ่นพันธุ์คาร์ดินันนะครับ ตัวนั้นน่าจะ ประมาณการดูแล้วน่าจะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่านี้ เพราะว่าต้นข้างหลังบ้านในเลี้ยงสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ คิดหรืออยากจะปลูกองุ่นนะครับ ก็คือองุ่นสามารถปลูกได้ทุกที่นะครับ เพียงแค่เราลง ลงมือทำแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะ เชื่อว่าสามารถเพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยก็มีทั้ง ที่เป็นต้นที่ ประสบผลสำเร็จและไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เราก็เรียนเรียนรู้กันไปนะครับ <coughs> สำหรับ อี พี นี้ก็ คงต้อง จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ